บทที่ 9 นะครับในเรื่องของคอมพิวเตอร์ช่วยแก้ปัญหานะครับในบทนี้นะครับก็จะทำให้นักเรียนนั้น ทำไมครับ มีความสามารถในการที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็เมื่อใช้แล้วเนี่ยก็เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์นั้นสามารถที่จะนำมาช่วยแก้ปัญหากับเราได้นะครับ ตามจุดประสงค์ครับเขาบอกว่านักเรียนสามารถบอกปัญหาที่แก้ไขด้วยคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ เป็นไงครับรูปนี้ทั้งหมดนี้ออกมาจากคอมพิวเตอร์ไหม ออกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นในส่วนของการทำงานชิ้นงานพวกนี้ก็ คอมพิวเตอร์สามารถจัดการได้นะครับในหน้า 35 นะครับลองเลื่อนมาดูนะ ในบทนี้นะครับเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขปัญหานะที่มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์รวมถึงรูปแบบของปัญหานะครับที่แน่นอนแล้วก็ตายตัวด้วยนะครับจะต้องเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดจากการทำซ้ำนะครับโดยคอมพิวเตอร์นี้สามารถที่จะแก้ปัญหา ได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแม่นยำนะครับดังนั้นจึงถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการเรียนนะในเรื่องของการทำงานนะการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเช่นการจัดทำป้ายนิเทศนะครับ การจัดทำแผ่นพับและเอกสารนะรายงานด้วยโปรแกรมผลคำ นะครับการทำสไลด์ประกอบการรายงานด้วยโปรแกรมนำเสนองานนะครับการจัดเก็บคะแนนผลการเรียนด้วยโปรแกรมตารางทำงานใช่ไหม การสร้างเอกสารโฆษณาด้วยโปรแกรมกราฟิก นะครับและค้นหาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวโดยใช้โปรแกรมค้นหาสังเกตว่ามีกี่อย่างครับในนี้ หนึ่ง จะทำนิเทศ2จะทำแผ่นพับด้วยอะไรครับผลคำ3สไลด์ด้วยนำเสนองานใช่ไหม4เก็บคะแนน ด้วยตารางทำงานนะครับ5สร้างโฆษณาด้วยกราฟิก6ค้นหาข้อมูลด้วยการ ใช้โปรแกรมค้นหาอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองใช่ไหมครับแค่ตัวอย่างยังมี6งานเลยนะแล้วก็หลากหลายโปรแกรมด้วยนะดังนั้นนักเรียนไปดูว่าเราจะเอาคอมพิวเตอร์มาช่วยกันแก้ไขปัญหายังไงนะครับ นี่ครับตัวอย่างการแก้ปัญหาในที่นี้นะครับในชีวิตประจำวันของเราก็มีหลากหลาย อย่างเช่น นะครับในนี้นะดูตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณแม่ขับรถไปบ้านเพื่อนซึ่งไม่เคยไปมาก่อน โดยใช้วิธีถามเส้นทางเพื่อนแต่ก็หลงและเสียเวลา เห็นไหมครับ ใช้อะไรอยู่นี่ small talk นะครับเราจะไม่ถือโทรศัพท์นะถ้าเราอยู่บนรถเราก็เสียบ small talk ได้นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งครับ นี่ครับใช้โปรแกรมค้นหา เส้นทางก่อนศึกษาข้อมูลก่อนการเดินทาง ใช่ไหมเรามีคอมพิวเตอร์เราดูแผนผังแผนที่ในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ไปถูกนะครับไม่เสียเวลานะดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูว่าเราจะเลือกใช้อะไรนะครับอันนี้แหละถือว่าเป็นการใช้คอมพิวเตอร์แก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันแบบง่ายๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับยังมีอะไรครับ การนำคอมพิวเตอร์ไปใช้งานในเรื่องของการแก้ปัญหาอื่นๆนะครับอย่างเช่น ในเรื่องของธุรกิจคำนวณอะไร ดอกเบี้ยเงินฝาก คำนวณรายได้ต่อปี การทำบัญชีหักนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายในร้านค้านะครับเราก็ยังใช้คอมพิวเตอร์ทำงานนะครับนักเรียนไปธนาคารเห็น พนักงานใช้คอมพิวเตอร์ไหม เห็นนะครับไปซื้อของในร้านค้านะครับในห้างสรรพสินค้าต่างๆพนักงานก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในสำนักงานเจ้าหน้าที่ก็ใช้ งานคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการทำงานนะครับอันนี้เรื่องของธุรกิจนะ ในส่วนของด้านการคมนาคมนะครับเราทำไมครับเราเอาคอมพิวเตอร์มาใช้แบบไหนครับ อย่างเช่นในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าถนนสายนี้เกิดการจราจรติดขัดให้เลี่ยงเส้นทางนะอาจจะมีการควบคุมการเดินรถอัตโนมัติโดยรถไฟฟ้าใช่ไหม รถไฟฟ้าอีกกี่นาทีจะมาถึงเราก็ทราบนะครับไปถึงเส้นทางไหนออกตอนไหนอะไรยังไงเราทราบหมดเลยนะครับ โดยปัจจุบันก็อย่างเช่นการนำกล้องวงจรปิดใช่ไหม มาช่วยดูแลนะในเรื่องของความปลอดภัยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อะไรควบคุมครับนะก็คอมพิวเตอร์ก็ควบคุมอีกทีหนึ่งใช่ไหมคือทุกอย่างมันสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะครับ ถัดนะมาดูนี้นะครับในเรื่องของการศึกษาครับ การศึกษา เราใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรครับ ในเรื่องของการเรียนแบบออนไลน์นะในการศึกษาหาความรู้แบบออนไลน์เข้าไป ทบทวนบทเรียนเข้าไปอ่านหนังสือเข้าไปทำข้อสอบแบบฝึกหัดอยู่ในนั้นสามารถทำได้นะครับในเรื่องของการศึกษาคือนอกเหนือจากนี้เนี่ยนักเรียนก็ยังสามารถที่จะ ทำอย่างอื่นได้นะ ด้วยคอมพิวเตอร์ครับอย่างเช่นอะไรครับ เช่นอะไรมาช่วยคุณครูคิดหน่อย นี่นะคิดในไหนคิดในแบบฝึกทบทวนนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีเรื่องของการศึกษาใช่ไหมเรื่องของคมนาคมการดำเนินการในธุรกิจใช่ไหมคราวนี้ก็มีอีกหลายหัวข้อที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างแล้วก็ลองเขียนลงไปในสมุดนะครับว่ามีด้านไหนบ้างนะ คุณครูใบ้ให้อันหนึ่งแต่ห้ามลอกห้ามซ้ำนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ ทางด้านอะไรการแพทย์ใช่ไหมการแพทย์เอาคอมพิวเตอร์มาช่วยไหม มาเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการคำนวณค่าต่างๆนะครับในเรื่องของอาจจะเก็บข้อมูลของใครครับ ของผู้ป่วยนั่นเองนะครับเก็บข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์นะเวลาเราหาข้อมูลก็จะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นรวมถึงแพทย์เนี่ยก็มีการ ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยใช่ไหมในการ ตรวจวัดต่างๆอาจจะมีการส่องกล้องต่างๆเข้าไปแล้วก็เก็บข้อมูลได้เอามาวินิจฉัยโรคได้นะก็มีหลายอย่างครับนะดังนั้นนักเรียนก็ลอง ทำ นะเลือกมาสักหนึ่งข้อนะครับว่านักเรียน นำคอมพิวเตอร์มาแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ